หนังสือพระไตรปิฎกใน45เล่มเล่มที่หนึ่งพระวินัยปิฎกมหาวิพัง1ลำดับที่17คลิป17 EP ปารีอระชิกสิขาบทที่สองว่าด้วยถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้เรื่องพระ พะนิยะกุมมะพระกาลบุตรแปดสิบสีสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณเนะขาคิชกูฏเขตกรุงราชคฤห์พิสุหลายลูปเป็นเพื่อนเห็นเพื่อนคบกัน ด้วยการทำกุติมุงญ่าอยู่จำพรรษาที่เชิงเขาอิสิคิลิท่านพระพะนิยะกุมมะพาการบุตรก็ทำกุติมุงญ่าอยู่จำพรรษาในที่นั้นต่อมาล่วงไตรามาสไปแล้วพิสุเหล่านั้นหรือกุติ มุงหญ้าเก็บหญ้าและตัวไม้ไว้แล้วพากันหลีกจาริกไปในชนบทส่วนพระทะนิกายะกุมะมหะการบุตรยังพักอยู่ในที่นั้นตลอดฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อนวันหนึ่งเมื่อท่านไปบินพบาทในหมู่บ้านคนหาบหญ้า หาฟืนคนหาฟืนหรือกุติหญ้าของท่านแล้วขนเอาหญ้าและไม้ไปท่านพระท่นิยะกุมมะหากละบุตรได้หาหญ้าและไม้ทำกุติหญ้าเป็นครั้งที่สองแม้ครั้งที่สามเมื่อท่านไปบินพระบาทในหมู่บ้านคนหาหญ้าคนหาฟืนได้หรือกุติของท่าน แล้วขนเอาหญ้าและไม้ไปครั้งที่เป็นครั้งที่สามท่านคิดว่าเมื่อเราไปบินพระบาทในบ้านคนหาหญ้าคนหาฟืนหรือกุฏิหญ้าแล้วขนหญ้าและตัวไม้ไปถึงสามครั้งเรามีการศึกษาดีไม่บลกไม่บกพ่องสำเร็จศิลปะช่างหมอ้อเทียบ เท่าอาจารย์อยากันนั้นเลยเราพึงขยำโคนทำกุฏิดินล่วนด้วยตัวเองดังนั้นท่านจึงขยำโคนก่อกุฏิดินล่วนแล้วรวบรวมหญ้าไม้และขี้วัวแห้งมาสุมไฟเผากุฏิจนสุกกุฏินั้นงดงามน่าดูน่าชมมีสีแดง เหมือนสีแมลงค่อมทองเวทอารมณพัดส,ส่งเสียงเหมือนเสียงกระดิ่ง85ต่อมาพระผู้มีพระภาคเสด็จลงจากภูเขาคิชกูดพร้อมกับพิสุจำนวนมากทอดพระเนตรเห็นกุติอันงดงามน่าดูน่าชมตรัสถามว่าพิสุทั้งหลายนั่นอะไรน่าดูน่าชมสีเหลืองเหมือง เหมือนแมลงข่อมทองทั้งพิสุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตำหนิว่าพิสุทั้งหลายการกระทาของโมฆะบุรุษนั้นไม่สมควรไม่คล้อยตามไม่เหมาะสมไม่ใช่กิจของสมณะไม่ใช้ไม่ได้ไม่ควรทําเลย ฉไนโมฆะบุรุษจึงขย่ำโคลนก่อกุติดินล้วนเล่าโมฆะบุรุษนั้นชื่อว่ามิได้มีความเอนดูความอนุเคราะห์ความไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายพวกเธอจงไปทำลายกุตินั้นเสียอย่าให้เพื่อนพมจารีในภายหลังได้เบียดเบียนหมู่สัตว์เลยพิสูทั้งหลาย พิสุไม่พึงกระทํากุติดินล้วนพิสุใดทำต้องอาบัตทุกกฎพิสุเหล่านั้นรับพุทธาดีกาแล้วพากันไปที่กุติช่วยกันทําลายกุตินั้นในขณะนั้นท่านพระทเนยกุมมะากาลบุตรมาถามพิสุเหล่านั้นว่าทำไมพวกท่านจึงทำลายกุติของกระผมท่าน พระผู้มีพระภาครับสั่งให้ทำลายถ้าพระผู้มีพระภาคผู้เป็นธรรมสามีธรรมสามีรับสั่งให้ทำลายก็ทำลายเถิด86ต่อมาท่านพระท่านิยกุมมะพารกาบุตรคิดว่าเมื่อเราไปบินทบาทในหมู่บ้านคนหาหญ้าคนหาฟืนมาลรือกุฏิหญ้า หญ้าและตัวไม้ไปถึงสามครั้งแม้กุฏิดินล่วนที่ทำไว้พระผู้มีพระภาครับสั่งให้ทำลายเรารู้จักพนักงานพนักงานจนป่าไม้ที่ชอบพอกันอยากกันนั้นเลยเราควรขอไม้มาทำกุฏิไม้แล้วไปหาพนัก เจ้าพนักง,งานในป่าไม้แล้วกล่าวว่าจเจริญพรเมื่ออาตมาไปบินพระบาทในหมู่บ้านคนหาหญ้าคนหาฟืนไปลื้อกุติหญ้าคนหญ้าและตัวไม้ไปถึงสามครั้งแม้กุติดินล่วนที่ทำไว้พระผู้มีพระภาคก็รับสั่งให้ทำลายท่านจงให้ไม้แก่อาตมาอาตมาจะต้องทำ ้องการทำกุฏิไม้เจ้าพนักง,งานป่าไม้ตอบว่ากระผมไม่มีไม้ที่จะถวายพระคุณเจ้าได้เลยครับจะมีแต่ก้อของหลวงที่เก็บซ่อมเก็บไว้ซ่อมแปลงเมืองในคราวจำเป็นถ้าพระถ้าพระเจ้าแผ่นดินมีรับสั่งให้พระราชทานพระคุณเจ้าก็จะให้คนไปขนเอาเถิด ท่านพระทะนิยกุมมะพาระบุตรกล่าวว่าเจริญพรพระเจ้าแผ่นดินได้พระราชทานไม้นั้นแล้วลำดับนั้นพระเจ้เจาพนักง,งานป่าไม้คิดว่าพระสมณะเชื้อสายพระสกยบุตรเหล่านี้ประพฤติธรรมประพฤติประพฤติสงบ ประพฤติพรหมจรรย์พูดจริงมีศีลมีกัลยาณธรรมแม้แต่พระเจ้าแผ่นดินยังทรงเลื่อมใสามากพระธนิยะคงไม่กล้าพูดสิ่งที่พระเจ้าแผ่นดินยังไม่ไม่ได้พระราชทานว่าได้พระราชทานแล้วลำดับน้งเจ้าพนักงานป่าไม้จึงกล่าวกับท่านพระธนิยะดังนี้ว่านิมนต์ท่าน ให้คนขนไปเถิดครับท่านพระธนิยะได้สั่งให้ตัดไม้เหล่านั้นเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่บรรทุกเกลียนไปทำทำกุฏิไม้วัด,วดสการพราหมณ์ตรวจราชการ87เวลานั้นวัชการพราหมณ์มหาอาหมาต์ มคดรับไปตรวจราชการเข้าไปหาเจ้าพนักง,งานในป่าไม้ถึงที่พักครั้นถึงแล้วได้กล่าวได้กล่าวกับพนักง,งานป่าไม้ดังนี้ว่านี่แน่คุณไม้ของหลวงที่เก็บไว้ซ่อมแปลงเมืองในคราวที่จำเป็นอยู่ไหนเจ้าหน้าที่ป่าไม้ตอบว่าใต้เท้าครับ เจ้าแผ่นดินได้ถวายพระราชทานให้ไม้ให้แก่พระนิยกุมมะพารบุตรไปแล้วครับวัชรวัชการวัชการพราหมณ์ไม่พอใจทำไมพระเจ้าแผ่นดินจึงได้ถวายพระราชทานไม้ของหลวงที่เก็บไว้ซ่อมแปลงเมืองในคราวจำเป็นแก่พระทานิยกุมมะการบุตรไปเล่า จึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคตถึงที่ประทับครั้นถึงแล้วได้กราบทูลพระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคตดังนี้ว่าท่านได้ทราบกล่าวว่าพระองค์ได้พระราชทานไม้ของหลวงที่เก็บไว้ซ่อมแปลงเมืองในคราวจำเป็นแก่พระทะ่นิยกุมพารากาบุตร ไปแล้วหรือจริงหรือพระพุทธเจ้าข่าใครกล่าวอย่างนั้นเจ้าหน้าที่ป่าไม้พระพุทธเจ้าค่าถ้าเช่นนั้นจงไปเรียกเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาวัชการพราหม์ณสั่งให้เจ้าหน้าที่ที่คุมตัวเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาทันทีพระ นิยกุมมะพระกระบตดเห็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ถูกควบคุมตัวไปจึงกล่าวว่าเจริญพรท่านถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวด้วยเรื่องอะไรเรื่องไม้นั่นแหละครับท่านจงไปก่อนเถิดอาตมาจะตามไปเจ้าหน้าที่ป่าไม้กล่าวว่าพระคุณเจ้าควรไปก่อนที่กระผมจะเดือดร้อนนะครับ 88พระทานิยากุม,มะกระบุตรเข้าไปพระราชนิเวศของพระเจ้าพิมพิสารแล้วนั่งบนอัสนะขณะนั้นพระเจ้าพิมพิสารเสด็จเข้าไปในพระไปหาพระทานิยากุม,มะพารบุตรทรงไหว้แล้วประทับนั่งณที่สมควรตรัสถามว่าพระคุณเจ้า ทราบว่าไม้ของหลวงที่เก็บซ่อมที่เก็บไว้ซ่อมแปลงเมืองในคราวจำเป็นโยมถวายแก่พระคุณเจ้าจริงหรือจริงมหาบพิษพระคุณเจ้าโยมเป็นพระเจ้าแผ่นดินมีมีกระมีกะยากิจมากมาย มีกรณะมีกรณียากิจมากมายคือจึงจะถวายไปแล้วก็จำก็จำไม่ได้พระคุณเจ้าโปรดเตือนความจำที่โยมถวายด้วยพระธานียกุมมะกระบุตรทูลว่าขอถวายพระพรพระองค์จำไม่ได้ครั้งที่ พระองค์เสด็จถลิงทวะลถลิงทวันล่าส,าสมัยใหม่ทรงเปล่งพระวาจาว่าข้าพระเจ้าถวายหญ้าไมา้และน้ำแก่สมณพราหม์ขอสมณพราหมณ์โปรดใช้สอยเถิดพระคุณเจ้าโยมจำได้ที่โยมพูดนั้นหมายถึงสมณพราหมณ์ผู้มีความละอาย มีความระมัดระวังใฝ่ศึกษามีความรังเกียดแม้ในโทษเล็กน้อยยญ้าไม้และน้ำนั้นยังไม่ได้มีใครจับจองอยู่ในปาท่านจงท่านจงใจอ้างจะขนไม้ที่ไม่ให้ไปพระเจ้าแผ่นดินเช่นโยมจะฆ่า จองจำหรือเนประเทศสมณพราหมณ์อย่างไรได้นิมนต์กลับไปเถิดท่านลอดตัวพระชนแต่อย่าได้ทำอย่างนี้อีกพระ,ป,ะประชาชนตำหนิประชาชนพากันตำหนิประนามโพธนาว่า พระสมณะเชื้อสายสากายบุตรสากายบุตรเหล่านี้ไม่มีความละอายทุศีนชอบพูดเท็จแต่ก็ปฏิญญาว,ว่าประพฤติประพฤติธรรมประพฤติสงบประพฤติพรหมจารย์พูดจริงมีศีลมีกะละัลยาณธรรมพวกท่านไม่มีความเป็นสมณะไม่มีความเป็น พรามความเป็นสมณะความเป็นพราหมณ์ของพวกท่านเสื่อมสิ้นไปแล้วพวกท่านจะเป็นสมณะพราหมณ์ได้อย่างไรพวกท่านปราศจากความเป็นสมณะพราหมณ์ประจากความเป็นพราหมณ์เม้พระเจ้าแผ่นดินก็ยังถูกสมณะเหล่านั้นหลอกลวงได้ฉะไหนคนอื่นจะไม่ถูกหลอกลวงเล่า พิสุทั้งหลายได้ยินประชาชนตำหนิปนามโพธนาบรรดาพิสุผู้มาก,มากผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความระมัดระวังไฟ,ไฟการศึกษาจึงตำหนิปนามคำว่าขนในที่นี้หมายถึงเพศบรรพิชิตคือผ้ากาสวพภา ที่ท่านพระทานิยะห่มอยู่ท่านทานิยะทําความผิดลักไม้ของหลวงควรถูกจับฆ่าหรือจองจำแต่ท่านนุ่งผ้าห่มกาสะวะพักอันเป็นธงชัยของพระอหรหันต์จึงรอดตัวจากการถูกฆ่าถูกจองจำท่านอุปมาเหมือนแพะที่มีขนยาวที่ จะถูกฆ่ากินเนื้อพอดีมีบุรุษคนหนึ่งเห็นว่าแพะนีข้ขนมีราคาจึงเอาแพะที่ขนสั้นๆส,ส,สองตัวมาแลกไปแพะขนยาวจึงลอดตัวเพราะขนพิสุป,ปนามโภสนา โฆษนาว่าฉไนท่านพระทะนิยะกุมมะกระบุตรจึงขโมยไม้ของหลวงที่เขาไม่ได้ให้ไปเล่าครั้นพิสูจนทั้งหลายตำหนิท่านพระทะนิยะกุมะพาระบุตรโดยประการต่างๆแล้วจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงทราบ จบอ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน45เล่มเล่มที่หนึ่งพระวินัยปิฎกมหาวิพังหนึ่งลำดับที่17คลิป1ซเว่ทีน